สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเฮ็ดน้ำยาป่าเนาะค่ะ น้ำยาขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มื้อนี้นะคะยายแดงสิใช้ปลานิลย่างเกลือเนาะค่ะ ยายแดงก็แกะไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เครื่องของยายแดงก็สิมีพริกจินดาเม็ดน้อย แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ ยายแดงก็แช่น้ำไว้แล้วเนาะค่ะ มีกระชาย มีกระเทียม มีหอมแดง มีข่าตะไคร้ แล้วยายแดงสิใส่หอมหัวใหญ่นำเนาะค่ะ เพิ่มความหวานให้น้ำขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง ผักก็สิมีต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบบักกรูดเนาะค่ะ ยายแดงก็สิมาต้มเครื่องก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพริกกับกระชายยายแดงสิตำสดเนาะค่ะ ยายแดงสิบ่ต้ม เพราะว่าเวลาตำมันกระเด็นเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิมาต้มเครื่องก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เกลือไปจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ให้สมุนไพรมันออกความหอมก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้มันสุกก่อนเนาะค่ะ ยายแดงก็สิปิดฝาไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง รอให้มันสุกก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาตำเครื่องถ่า ให้เครื่องมันสุกเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิตำกระชายก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ากระชายมันบ่เผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิตำแนวบ่เผ็ดก่อนเนาะค่ะ ลงมือตำกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ กระชายยายแดงก็เริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิใส่เนื้อปลาไปนำเลยเนาะค่ะ ค่ะ เนื้อปลาของยายแดงก็ได้แหลกแล้วเนาะค่ะ กับกระชายเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ยายแดงก็สิตักผักใส่หม้อไว้ก่อนเนาะค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาตำพริกเลยเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิตำพริกแห้งก่อนเนาะค่ะ พริกแห้งนี้ ให้มันแหลกง่าย ยายแดงสิใส่น้ำปลาไปจักหน่อยเนาะค่ะ ถ้าใส่หลายมันก็สิกระเด็นเข้าตาเด้ค่ะพี่น้อง ยายแดงสิใส่พอเปียกๆ เนาะค่ะ ค่ะ พริกยายแดงก็เริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่พริกเม็ดใหญ่ไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ พริกก็เริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะ เครื่องเฮาก็สุกแล้ว ยายแดงสิเอาเครื่องมาเทเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เครื่องเฮาก็สุกแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่ข่าอ่อนนำเนาะค่ะพี่น้อง ข่ามันอ่อนดีเนาะค่ะ ค่ะ ข่าก็เริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่หอมกับกระเทียมเลยเนาะค่ะ ค่ะ หอมที่มันสุกมันกระเด็นเนาะค่ะ ยายแดงก็สิตักปลาใส่นำ มันสิบ่ได้กระเด็นเนาะค่ะ ถ้าบ่อยากตำก็ใส่เครื่องปั่นเอาก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มันก็เริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ พอประมาณนี้ ค่ะ ยายแดงก็ตำเครื่องแล้วแล้วเนาะค่ะ สิมาต้มเครื่องเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิผัดเครื่องจักหน่อยเนาะค่ะ ผัดให้มันหอมๆ จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เครื่องก็เริ่มหอมแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิเติมน้ำเลยเนาะค่ะ ค่ะ น้ำบ่พอก็สิเพิ่มน้ำไปอีกเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิเอาน้ำประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิมาปรุงเลยเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็ซิมเบิ่งแล้ว เพราะว่าใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้อง กับปลาย่างเกลือมันก็นัวแล้วเนาะค่ะ ใส่ผงนัวจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่รสดีนำจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาแดกนำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงสิใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิใส่ต้นหอมให้มันสุกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พอปรุงแล้วยายแดงสิปิดฝาให้มันสุก ให้มันเข้าเครื่องกันจักคราวเนาะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ค่ะ เราก็มาเบิ่งหม้อน้ำยาขนมจีนเราเลยเนาะค่ะ เดือดได้ที่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงซิมแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิพอประมาณนี้เนาะค่ะ ใส่ผักลงไปเลย พักแล้วยายแดงก็สิปิดไฟเลยเนาะค่ะ ค่ะ น้ำยาขนมจีนเฮาก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินขนมจีนนำยายแดงเด้อค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย